สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ดูซีรีส์อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ มาที่รักเธอที่สุดเลยกันก่อนนะคะ มาหาคุณหมอเหอก่อนค่ะ <laughs> สำหรับในเรื่องนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าแหมมาถูกทางมากๆเลยนะคะ จางหลิงเฮ่อกับฉีรั่วหานนะคะ ก็สร้างปรากฏการณ์ที่ดีเนาะเป็น Talk of the Town กันเลยทีเดียว ตอนนี้ Rating International นะคะ 8.7 นะคะเพื่อนๆก็ถือได้ว่าสูงมากๆทีเดียวค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ นี้เรามาเจาะลึกเนาะในฉากที่พวกเราเห็นผ่านละครมานะคะ ก็เป็นฉากที่สองคนเนี่ยเขาคือยังไงดีความคลุมเครือของทางด้านของผู้หญิงนะคะที่บอกเลิกผู้ชายไปก่อนในช่วงแรกใช่ไหมแล้วทางด้านผู้ชายก็คือคุณหมอเหอด้วยความที่เขาก็อยู่ในชุมชนเดียวกันกับนางเอกนี่แหละแล้วก็เป็นความต่อต้านในใจที่เขาก็ยังไม่อยากจะยอมแพ้เนาะแต่ทีนี้เวลาที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยมันก็จะทำให้เราเห็นถึงฝีมือการแสดงนะคะของคุณจางหลิงเฮ่อแล้วก็คุณฉูลั่วหานด้วยค่ะทั้งคู่ก็ทำได้ดีมากเลยนะคะในฉากที่เหอซูเย่นะคะกับเสิ่นซีฝานพบกันโดยบังเอิญบนถนนนะคะแถวๆบ้านค่ะพวกเขามีการสบตากันนะคะก็เรียกได้ว่าพวกเราคนดูเนาะก็รู้สึกลุ้นโคตรๆเลยนะคะคือสบตากันแล้วมันก็คือด้วยบรรยากาศด้วยอะไรเนี่ยคือทั้งคู่ยังไม่ได้มีใครเอ่ยปากพูดมาก่อนค่ะเรียกได้ว่าสถานการณ์มันมีความน่าอึดอัดนะคะมีเรื่องที่เหมือนอยู่ในใจของพวกเขามากมายเลยนะคะจริงๆน่าจะพูดออกมาแต่ว่าพวกเขาก็ไม่ได้เอ่ยคำพูดใดๆเอาแต่จ้องมองกันด้วยสายตาที่เรียกได้ว่า เอาไงดี สายตาที่มองกันและกันแบบว่างเปล่านะคะพวกเราคนดูค่ะอยากจะรีบวิ่งเข้าไปในจอนะคะเพื่อจะเชียร์พวกเขาช่วยชีวิตพวกเขาหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะรู้สึกว่าในจุดนี้ที่ฉากนี้ออกมาเนี่ยก็มีเหล่าบรรดา คนที่ดูนะคะก็ได้ทิ้งคอมเมนต์ไว้มากๆเลยประมาณว่าโอ้ยแต่แล้วใส่สติกเกอร์หัวใจแยกกันนะหัวใจแบบสลายสลายนะคะเรียกได้ว่าเป็นฉากที่บีบคั้นหัวใจทุกทีเลยเวลาที่พระเอกกับนางเอกเขาพวกเราคนดูพวกเรารู้ว่าพวกเขารักกันแต่ว่าการแสดงออกของพวกเขามันสร้างความอึดอัดให้คนดูนั่นเองค่ะซึ่งนั้นก็หมายความว่านักแสดงเก่งนะคะเพราะทำให้พวกเรานั้นอินไปกับเขาได้ด้วยค่ะคุณหมอเหอนะคะซึ่งรับบทโดยจางหลิงเฮ่อนั้นก็เรียกได้ว่าเขา ยังไงดีเขาดูเศร้ามากละกันนะคะในตอนที่ฝ่ายหญิงนั้นปฏิเสธเขาไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เวลาที่ฉากน้ำตาคลอเนาะตามีความแววแวววาวก็ทำให้พวกเรารู้สึกว่าเขาแบบยังไงดีล่ะเขาควรจะเป็นสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งที่ควรจะได้รับการปลอบโยนนะคะว้ายต่อหน้าพวกเรา <laughs> แล้วก็ในฉากที่สะเทือนใจพวกเราเนาะก็เป็นฉากที่เขาสารภาพรักแล้วแต่มันก็ไม่สำเร็จนั่นเองนะคะ ก็น่าสลดใจยิ่งนักนะคะคำตอบนะของนางเอกนะคะ ที่บอกว่าฉันนะไม่อยากตกหลุมรักใครในตอนนี้ค่ะทำให้คุณหมอเหอซูเย่นั้นนะคะรู้สึกผิดหวังหดหู่มากเลยนะคะ แล้วก็หัวใจของผู้ชมอย่างพวกเราก็สงสารคุณหมอด้วยนะคะ มันก็มีความดิ่งๆลงไปนิดนึง ซึ่งการวางโครงเรื่องแบบนี้นะคะ ก็อย่างนี้แหละ มันจะหวานมากทั้งเรื่องมันก็กระไรอยู่นะคะ มันก็ต้องมีการฉากที่เป็นด่านเคาะมีความบีบหัวอกหัวใจกันบ้างเนาะ คนดูก็มีทั้งอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนั่นเองนะคะ คือก็มักจะปลอบใจตัวเองว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวผ่านฉากนี้ไปอีกหน่อยเดี๋ยวพวกเขาก็ดีกันแล้ว เดี๋ยวก็จะมีแต่ฉากหวานๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าในจุดที่มันเป็นเรื่องราวของโรแมนติกแบบนี้เราไม่อยากจะดูเนื้อเรื่องที่มันโหดร้ายมากนะคะ เพราะว่าเราดูแล้วเราจะรู้สึกไม่สบายใจ ถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นทรงที่ดีนะ จบดี happy ending อะไรแบบนี้ แต่เราก็ไม่อยากจะดูฉากที่มันโหดร้ายแล้วก็บีบคั้นต่อจิตใจของพวกเรานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ไม่เคยนะคะ ได้ยินแล้วก็ไม่เคยได้อ่าน แล้วก็ไม่เคยได้แบบมีข้อมูลใดๆเกี่ยวกับนวนิยายต้นฉบับเลยนะคะ คนดูในประเภทหลังนี้นะคะจะรู้สึกแบบโอ้โหสุดๆเลยนะคะ จะรู้สึกมีความกดดันมากๆ เพราะว่าอยากจะรู้เรื่องในเนื้อเรื่องต่อไปนั่นเองนะคะ ว่า เขาจะกลับมากันได้ไหมหรือว่ามันจะมีจุดเปลี่ยนอะไรที่เทิร์นแบบว่าทำให้พวกเขาหมุนกลับมารักกันแบบลึกซึ้งอีกอะไรอีกนะคะ อยากให้ตัวละครมีแต่บทดีๆที่เป็นอะไรที่ดูแลจิตใจของคนดูด้วยนะคะ ซึ่งเนื้อเรื่องในบางตอนเนาะของเรื่องนี้นะคะ รักเธอที่สุดเลยก็จะมีความน่าเศร้าเหลือเกิน โดยเฉพาะถ้าพวกเราก็ลุ้นเรื่องนี้พระเอกเนาะตกหลุมรักนางเอกก่อนแล้วก็รักมากๆเลยอะนะคะ เพราะฉะนั้นอาการของความถูกปฏิเสธ เรื่องราวของการอกหักเนี่ยก็ทำให้พวกเราเองก็หยุดไม่ได้ที่จะรู้สึกให้กำลังใจคุณหมอเหอซูเย่ใช่ไหมล่ะ พวกเราทุกคนนะคะก็หวังที่จะเจอเหอซูเย่แล้วก็เซินซีฝานนั้นกลับมานะคะ รักกันจับมือกันแล้วก็มีแต่เรื่องราวดีๆหวานๆให้แก่กันนั่นเอง เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นอะไรที่พวกเราเสพติดได้ง่าย เป็นเรื่องราวความรักที่มีความอบอุ่น แล้วก็ดารานักแสดงก็หน้าตาดีมากอีกด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วเวลาที่มีฉากอะไรที่กระทบต่อความสัมพันธ์ของพระเอกแล้วก็นางเอกเนี่ย มันก็จะเกิดเขาเรียกว่าดราม่าบนแพลตฟอร์มขึ้นมาทันที เพราะว่าคนดูเขาอินมากๆนะคะ ก็จะเริ่มมีคอมเมนต์ที่ต่อต้าน แล้วก็มีเรื่องราวของการถกเถียงด้วย บางทีก็ลืมไปหรือเปล่าว่าดูละครกันอยู่นะคะ ก็ขอนะคะแนะนำอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอ confirm ว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แนวแบบซาดิสหรือแนวที่มันเจ็บปวดอะไรนะคะ นางเอกของพวกเราป่วยก็จริง แต่ว่ามีคุณหมอเหอซูเย่ซึ่งพร้อมที่จะทุกอย่างทุ่มเทให้นางเอกหมดเลย แล้วนางเอกของพวกเราก็มีในสิ่งที่ คุณหมอเหอต้องการเช่นเดียวกันนั่นก็คือนางเอกนั้นเป็นที่รักของคุณหมอเหอ เพราะฉะนั้นนางเอกนะคะ เวลาที่ช่วย support ในเรื่องหัวใจแล้วก็เรื่องของความเข้าใจความอบอุ่น ให้กับคุณหมอเหอเนี่ยก็คือต่างคนต่างก็ช่วยเยียวยาหัวใจซึ่งกันและกันนั่นเองอะค่ะและก็แน่นอนว่านี่ก็ต้องเป็นเหตุผลหลักเลยนะคะ ที่พวกเราดูละครเรื่องนี้เพราะว่ามันจะต้องไม่จบเศร้านั่นเองนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยค่ะ ในประเทศจีนเองก็เป็นไวรัลเลยนะคะ แล้วก็มี ตอนนี้ก็ผ่านละครแนวเศร้าๆมาหลายเรื่องแล้วนะคะ อย่างมะกอกขาวที่ได้ดูไปเนาะในตอนนั้นก็ทรมานหัวใจมากทุกคนก็หาเรื่องอื่นมาเพื่อจะเยียวยาหัวใจแล้วก็มาเนี่ยแหละค่ะพึ่งกันนะคะเรื่องรักเธอที่สุดเลยนะคะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนก็มารักษาอาการหัวใจดิ่งนะคะ ดิ่งแบบว่าตกลงไปในช่วงที่แบบ ในเรื่องที่ผ่านๆมา เพราะฉะนั้นในบทละครของเรื่องนี้มันมีแค่ 28 ตอนเองเพื่อนๆ แล้วมันก็มีความน่าตื่นเต้นนะคะ ลุ้นไปทุกๆตอนเลย แล้วก็ตอนไหนที่เป็นเรื่องราวของแฟนเก่ากลับมาอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเอ้ยขอสะใจหน่อยขอนางเอกเราเชิดๆหน่อยขอคุณหมอของพวกเราปกป้องนะคะ นางเอกไม่ให้กลับไปหาไอ้เจ้าเหยียนเหิงอะไรเงี้ย พวกเราก็จะมีความลุ้นไปด้วยนะคะเอาละค่ะสำหรับในตอนนี้นะคะ เกินครึ่งเรื่องมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพวกเราก็จะค่อยๆคลายปม แล้วก็จะได้รู้ว่าคุณหมอเหอซูเย่กับเซินซีฝานนั้นพระเอกกับนางเอกของเรื่องค่ะจะลงเอยกันได้ดีขนาดไหนนะคะ พวกเรารู้อยู่แล้วพวกเขาจะต้องลงเอยกันแน่ๆแต่ว่าจะดีขนาดไหนแล้วก็การแบบดูแลหัวใจของพวกเขาในตอนที่ต้องไปเรียนหรือว่าตอนที่แบบตัดสินใจแต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่าในนิยายก็คือทั้งคู่ก็แต่งงานกันก่อนที่นางเอกนั้นจะไปเรียนต่างประเทศนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าในเวอร์ชันละครนั้นจะเป็นอย่างไรค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ